สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนเท FC ทุกท่านนะครับผม มาอัปเดตหน้างานที่เก่าขึ้นเดิมครับพี่น้องนะครับ อัปเดตสตูดิโอด้านนี้นะครับผม เด็กก็ขึ้น ชั้นที่2แล้วนะครับตอนนี้กำลังเทเอ็นทับหลังนะครับผม เทเอ็นทับหลังโอ้ ใช้ปูน เทโครงสร้างนะครับอย่างดีนะครับผมเอ็นนะครับ เอ็นทับหลังมีประโยชน์อะไรคือยึดเกาะความแข็งแรงนะครับผมให้มันห่างกันเพราะเทเอ็น ให้ช่วงเอ็นนี่คือรับน้ำหนักไว้ครับพี่น้องนะครับผม นะครับ วันนี้ก็สั่งเหล็กนะครับนี่สั่งเหล็กมาเทชั้นลอยพี่น้อง สั่งเหล็กมาทำชั้นลอยนะครับ อันนี้ก็กำลังจะเทเอ็นนะครับ ก่อนเทเอ็นต้องคนน้ำพอที่นี่จะลดน้ำให้หมดนะครับลดน้ำให้ฉ่ำๆค่อยเท นะครับ จะไปดูร้านอาหารกันนะครับตอนนี้กำลัง ก่อ โครงสร้างนะครับผมเพื่อนว่าก่อกระเบื้องพี่น้องก่ออิฐนะครับผมเป็นอิฐก่ออิฐ ก่ออิฐก่ออิฐแล้วเป็นอิฐมวลเบานะครับเมื่อคืนผมมาส่งโอ้ดึกครับพี่น้องนะครับผมส่งจนดึก วันอัปเดตคำหลายพี่น้องวันนี้มาอัปเดตใหม่นะครับผม พี่น้องเขาไม่อยากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เป็นอะไรทีมช่างกำลังใจทีมช่างแล้วก็ อัปเดตหน้างานไปด้วยกันนะครับผมความคืบหน้าร้านอาหาร สวนน้ำนาริตะโตเกียวนะครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่แห่งของหินเหล็กไฟนะครับผม นะครับ อันนี้วางท่อพี่น้องวางท่อระบบน้ำนะครับระบบน้ำทิ้ง คือว่าเวลาน้ำไหลคือบังคับลงในท่อไหลแลนออกไปหมดเลยนะครับผม นี่คือระบบน้ำ ครับเทเป็นล่างน้ำนะครับผมเป็นล่างน้ำตรงนี้ไปเลยนะครับ บังคับน้ำออกอู้นะครับผมตรงนู้นเลยนะครับเป็นระบบน้ำทิ้งตรงนู้นนะครับผม กระเทียมไม่ให้มาเฮ็ดเชื่อมใช้กันเบิดครับผมในสระให้มาจอยกันนะครับผม บังคับน้ำลงครั้งเดียว นะครับ ตอนนี้สร้างกำลังหาระดับ ก่ออิฐบนเบานะครับเป็นผนังครับพี่น้องมันนี้ นะครับ โครงสร้างด้านบนกันแล้วเพิ่นว่าเพิ่นมาท่านในมุงนะครับจะก่ออิฐก่อนนะครับผมไปตาม step นะครับ ก็ถือว่าร้านอาหารคืบหน้านะครับพี่น้อง สร้างสวนน้ำยังบ่เขาอยู่ประมาณ3 มื้อแล้วครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็นไข่ครับผมนะครับ ยังไม่เข้ามา3 วันแล้วนะครับ เอาเราติดตามชมพี่น้องนะครับสวนน้ำนะครับเราติดตามชมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม แต่ว่าร้านอาหารเนี่ยเข้าทุกวันนะครับร้านอาหาร นี่จะเป็น หม่องชมวิวพี่น้องนะครับ จะเป็นนั่งตรงนี้ ตอนนั้นจะเป็นน้ำตกนะครับผม เริ่มก่อนะครับ เก็บทำความสะอาดออกพี่น้องมัน ดีดเตาหาแนวก่ออิฐนะครับผม อิฐ มวลเบานะครับ ประมาณ 2,000 ก้อนพี่น้อง 2,000 ก้อนนะครับ มาส่งหมู่บ้าน นะครับผม นี่คือด้านในนะครับ ด้านใน เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเลยครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม นี่เป็นระบบน้ำนะครับ ท่อวางระบบน้ำ วางท่อ วางท่อ <laughs> กดปุ่มวางท่อพอ วางท่อระบบน้ำครับผม เทปูนแล้วก็จะใส่ท่อครับผมนะครับ ทางด้านหน้าป้ายทางเข้าก็ตอนนี้กำลังฉาบเลยนะครับผม ทีมช่างเพิ่นกำลังฉาบเดี๋ยว โอ้ ขอให้นี่ นั่นนะครับผม ใกล้จะออกรวงแล้วนะครับ ใกล้จะออกรวงแล้วนะ งามงามหันงามงามแฮง อีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง เอา ตีไว้ 2 อาทิตย์เหลืองนี่พี่น้องมานี่ นะ อีก 2 อาทิตย์น่าจะเริ่มเหลืองแล้ว นะครับผม กำลังจะขึ้นฮวงแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้เป็นน้ำนมดอกนะครับ กำลังเป็นลีบๆ เป็นลีบๆ อยู่ มาดูป้ายร้านกันนะครับผม ป้ายร้านก็ฉาบแล้วนะครับ ป้ายร้านทางเข้านาริตะคาเฟ่นะครับผม ทีมงานเขาออกงานยาวพี่น้องนะครับผม ออกงานยาวเลยนะครับผม ท่านี้ก็เบิ่งแยงใส่กันพี่น้องนะครับ ความเรียบร้อยนะครับผม ตรวจความเรียบร้อยนะครับ โอ้ เฮ็ดบั้งไฟตะไลวะน่ะ <laughs> นะครับผม ครับ กลมๆ จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นกลมๆ ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ กลมๆ เป็นโลโก้ของนาริตะนะครับผม ด้านนี้ ฉาบเสร็จแล้วนะครับ ฉาบแล้วแล้วพี่น้อง กำลังหาระดับของเหล็กครับพี่นะครับก็จะเอามาใส่ตัวนี้ก็จะเทปูน เทปูนให้เป็นสีพี่น้องเนี่ยแต่เป็นแบบนี้แต่ว่าเป็นกลมๆนะครับ กลมๆช่วงนี้แหละ สีประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ครับ ช่วงนี้แหละจะเป็นกลมๆเทแบบนี้แหละ นะครับ สร้างกำลังหาระดับ โอ้แน่นอนแน่นอน
เอาเมจิมาเตรียมเลย จีมาเตรียมเลย ข้างหลังเจ้า
หาระดับกึ่งกลางมาสร้าง
แม่นครับ ติดวงเวียนครับ
ครับผม ครับพี่น้องนะ
ก็วงกลมนาฬิกา
บรรยากาศก็ คือจังร่มสิเบิดฝนนี่แหละ ปลายฝนต้นหนาว
20
นะครับร่มวีวีพี่น้องเบิดน่าจะเบิดฝนนะครับแต่ว่าจะมาอีกนะประมาณหนึ่งรอบอยู่นะครับผม เพราะป่าพระท่านลงดีอยู่นะครับ อีกตัวอีกรอบนึงคือสิเบิดอยู่ดอกมันนะครับ ครับประมาณนี้ครับพี่น้องมาอัปเดตความคืบหน้าเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเลยพี่น้องเขาไม่ได้ลืมกดไลค์กดแชร์เด้อสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมที่เขามาติดตามชม ช่องช่างน้อยพาเพลิน YouTube ช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจนะครับผม คลิปนี้ฝากไว้สักนิดสักก่อนพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมครับ